ยังไงไหมคะ มันจะกระทบกับตัวตัวผู้สมัครจริงๆ
ครับ ครับประเด็นนี้นะฮะ พรรคได้เรียกผู้สมัคร มา ให้ข้อมูลนะครับและขณะนี้ตัวผู้สมัครเองเนี่ย ได้โพสต์ ข้อความในใจลง Facebook เรียบร้อยแล้ว นะครับ ผมเรียนว่าเรื่องของคดีในอดีตและคดีในปัจจุบันนั้นปัจจุบันนี้คดีได้สิ้นสุดแล้วนะครับไม่ไม่ไม่ได้ว่าเป็นคดีที่จะต้องดำเนินการต่อหรืออย่างไรนะครับ แล้วก็เมื่อหลายปีที่ผ่านมาที่มีการกล่าวอ้างเนี่ยก็ก็มีการตัดสินไปแล้ว นะครับถือว่า เรื่องนี้เนี่ย เป็นประเด็นทางการเมืองที่อาจจะมีการจุดประเด็นขึ้นมาพูดต่อนะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงของการ ใกล้เต็มทีในเรื่องของการเลือกตั้งนะครับผมเรียนว่าผู้สมัครได้ชี้แจงผ่านทางช่องทาง Facebook ให้กับพี่น้องประชาชนไปแล้วนะครับ ขอบคุณครับ
ทีนี้ถ้าในในเรื่องของกระแสอย่างเงี้ยมันจะกระทบกับคะแนนเสียงของผู้สมัครในเขตที่ปทุมธานีเลยไหมคะเพราะว่ามันมันเป็นประเด็นที่สังคมค่อนข้างที่จะ ให้ความให้ความสนใจ
ผมผมผมเข้าใจในความรู้สึก
ค่ะ
ของของ คู่กรณีนะครับแต่ในเรื่องนี้เนี่ยว่าที่ผู้สมัครของเราเนี่ย ได้โพสต์แสดงความรับผิดชอบและแสดงความรู้สึกและกล่าวขอโทษสำหรับเหตุการณ์ที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้เนี่ยผมคิดว่า ประชาชนให้อภัยนะครับแล้วก็วันนี้ทุกคนเดินหน้าสู่การเลือกตั้งแล้วก็ปัจจุบันนั้นนะครับ ผู้สมัครของเราในเขตเลือกตั้งนั้นเนี่ยก็ก็ล่าสุดที่ก็เป็นสจนะครับแล้วก็ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ก็จนในที่สุดพรรคก็ได้คัดเลือกให้เป็นผู้สมัครเพราะนั้นแล้วเนี่ยพรรคยังมีความมั่นใจว่าเรื่องดังกล่าวเนี่ยไม่ส่งผลกระทบ ต่อการเลือกตั้งนะครับ
มองเป็นการเมืองขึ้นใต้น้ำของฝั่งตรงข้าม
จริงๆเรื่องจบไปตั้งนานแล้วนะครับทั้งสองเรื่องนะครับทั้งเรื่องในอดีตสิบกว่าปีก่อนทั้งเรื่องที่เกิดในช่วงปลายปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าช่วงประมาณปีใหม่ ทั้งสองเรื่องนี่ได้ได้ได้มีการ เรื่องเก่านี่จบไปตั้งแต่ ตั้งแต่สิบกว่าปีก่อนนะครับแล้วก็มีการตัวผู้สมัครเองนี่ก็ ก็อยู่ในสถานได้รับโทษไม่อยู่ในสถานพินิจอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งก็ก็มีการสำนึกเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะนั้นเป็นเรื่องที่สังคมต้องให้โอกาส นะครับผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ย เมื่อตัดสินใจมาทำงานรับใช้พี่น้องประชาชนเนี่ยด้วยความมุ่งมั่นเนี่ย ผมเชื่อว่าประชาชนจะให้โอกาสผู้สมัครของพรรคเพื่อไทย นะครับ
ค่ะสื่อมวลชนมีคำถามเพิ่มเติม
อีกอีกเรื่องหนึ่งค่ะก็คือเอ่อมันจะมีการปรากฏภาพในโซเชียลคือมีป้ายผู้ผู้สมัครหลายจังหวัด อย่างเช่นที่เชียงใหม่แล้วก็ที่อุบลหรือจังหวัดอะไรสักอย่างคือเหมือนเหมือนมีการทำป้ายแบบลักษณะคล้ายกับป้ายหาเสียงของพรรค เพื่อไทยจะมีการพูดว่ายอมสละยอมสละตัวเองเพื่อที่จะมาแฝงเป็นกลยุทธ์ในการดึงคะแนนให้ประชาชนจดจำในช่วงช่วงโค้งสุดท้ายนี่พรรคเพื่อไทยจะจะย้ำหรือว่าจะมีอะไรที่มันเป็นในนี่ไหม
เดี๋ยว ประเด็นยังไงนะครับยอมสละยังไง
อย่างที่เชียงใหม่เนี่ยค่ะมีการขึ้นป้ายหาเสียง ตัวสีป้ายตัวลักษณะตัวหนังสือทุกอย่างฟอนต์ทุกอย่างเหมือนของพรรคเพื่อไทย
อ๋อผมเข้าใจแล้ว
แต่ผู้สมัครของฝั่งตรงข้าม
ผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นการเป็นการเนื่องจากพรรคเพื่อไทยนี่ได้รับได้รับความนิยม นะครับทั้งตัวคนและตัวพรรคนี่ทำให้มีผู้สมัครพรรคการเมืองอื่นเนี่ยพยายามเลียนแบบให้คล้ายกับป้ายของพรรคเพื่อไทย จนเกิดความรู้สึกว่า โอเค